ส่วนความคืบหน้าการเปิดใช้ด่านศุลกากรสะเดาแห่งใหม่ที่จังหวัดสงขลานะครับล่าสุดเหลือเพียงการสร้างถนนเชื่อมระหว่างด่านของทั้งสองประเทศครับกรมการค้าต่างประเทศได้ลงพื้นที่นะครับเพื่อติดตามการเปิดทดลองให้บริการศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จจุดเดียวเพื่อเร่งสร้างมูลค่าการค้าชายแดนและผ่านแดนของไทยให้เป็นไปตามเป้าหมายครับ คุณพเดิมเดชมั่งคั่งในด่านศุลกากรสะเดารายงานความคืบหน้าการก่อสร้างด่านศุลกากรสะเดาแห่งใหม่ซึ่งขณะนี้เหลือเพียงการก่อสร้างถนนที่ฝั่งไทยและมาเลเซียเพื่อเชื่อมโยงด่านระหว่างสองประเทศนะครับ คาดการณ์ว่าจะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบหลังเดือนตุลาคมปี 2568 นอกจากจะส่งผลดีต่อการขนส่งสินค้าแล้วยังเป็นทางเลือกการเดินทางให้กับนักท่องเที่ยวที่มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น จากตลอดปีงบประมาณ 2566 มีนักท่องเที่ยวขาเข้าและขาออกประมาณ 5 ล้านคน แต่ว่าปีงบประมาณนี้ครับผ่านมา 10 เดือนตัวเลขทะลุ 5 ล้านคนไปแล้วนะครับ ด้านคุณจิติมาศรีถาพรรองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศบอกว่าขณะนี้เริ่มเปิดทดลองให้บริการสินค้าขาออกบางส่วนและมีศูนย์ให้บริการแบบเบ็ดเสร็จจุดเดียว One Stop Service มาคอยอำนวยความสะดวกด้วยครับ
ในการที่จะ facilitate ให้บริการเบ็ดเสร็จในที่เดียวและด่านศุลกากรที่สะเดาเนี่ยค่ะตั้งแต่เปิดทำการมาต้นปี 67 เนี่ยนะคะก็จะมีผู้มาใช้บริการประมาณ 1,300 รายถูกไหมคะโดยประมาณนะก็จะเห็นว่าเรียกว่าเป็นการอำนวยความสะดวกแบบเบ็ดเสร็จให้กับผู้ประกอบการในการที่จะ facilitate การขนส่งสินค้าทั้งผ่านแดนแล้วก็ ทั้งชายแดนผ่านแดนเนี่ยในด่านศุลกากรสะเดานี้ด้วยค่ะมูลค่าของด่านสะเดาเนี่ยถือว่าเป็นการส่งออกที่ทำมูลค่าได้สูงอยู่ที่ประมาณ 210,000 นะคะในช่วง 6 เดือนแรกที่ผ่านมาค่ะก็ถือว่าเป็นด่านศุลกากรที่สำคัญในการค้าชายแดนผ่านแดนระหว่างไทยกับมาเลเซียค่ะ
จังหวัดสงขลาเป็น1ใน 10 จังหวัดเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนะครับขณะที่ด่านสะเดาและด่านปาดังเบซาเป็นด่านชายแดนทางบกที่มีมูลค่าการค้าชายแดนและผ่านแดนสูงสุดเป็นอันดับที่ 1 และ 2 ของประเทศ ส่วนภาพรวมการเปิดด่านชายแดนของไทยทั้งหมด 95 ด่านทั่วประเทศนะครับที่ปิดไปในช่วงโควิดตอนนี้ฝั่งไทยเปิดด่านแล้ว 86 ด่านขณะที่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเปิดแล้ว 72 ด่านเนื่องจากยังมีประเด็นเรื่องความมั่นคงอยู่นะครับ โดยกรมการค้าต่างประเทศเร่งทำงานตามยุทธศาสตร์การส่งเสริมการค้าและการลงทุนชายแดนและผ่านแดนปี 2567 ถึง 2570 เพื่อเพิ่มมูลค่าการค้าให้เป็นไปตามเป้าหมาย 2 ล้านล้านบาทต่อปีภายในปี 2570 ครับ